สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม League of Legends นั่นเองวันนี้ skin ใหม่ Seraphine เข้าแล้วทุกคน ซึ่งมาในธีม Ocean Song นะครับทุกคนสวยมาก ผมนี่รอ skin ใหม่ Seraphine มานานและจะเจอธีมนี้พอดีสวยมากเลยทุกคนดูดิความผลบอลแล้วมีเปียดูดิผมสวยมากเลย ชุดก็สวย stage ก็สวยที่นั่งอยู่เนี่ยก็สวย สวยมากลองมานานมาก skin Seraphine เนี่ยล่าสุดคือเกียร์ฟู ตอนนี้ว่าในธีม Ocean Song นะทุกคนสวยมากอ่ะให้ดูท่า warp ดูท่า warp อ้าว อ้าวอ๋อ ping อ๋อ ตกใจตกใจอ่ะเอา ping ไม่หลุดเลยอ่ะ500อ้าวไม่ได้ warp สักทีเออไม่ warp ก็ได้ อ้าวโอเคเออ ping เออแกงให้สุดนี่ จะมารีวิวสักหน่อยมาแกงอะไรอ่ะนี่ท่า warp ทุกคน อุ้ย ขอโทษสำหรับคำหยาบ มัวแต่ warp มา ตาย เออ เออ เอาดิ เออ เออ มาบวกนัวนัว นัวนัว นัว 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 เอาดิ อ่ะ triple kill เอาดิขัดขวางท่า warp เก่ง มาได้ฟาร์ม creep แบบสงบสุข โอเค ทุกคนเรามาดูเอฟเฟกต์กันใหม่ดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้คือนัวกันมากเลย มาเวทป่าทำไมก็ไม่รู้ นี่เอฟเฟกต์ skill E skill Q ก็จะแบบการโยนน้ำลงไปแล้วก็แบบเป็นน้ำโอ้จะทำไง โอ้ไง ทาสักทีเออเออเออ เออเออเออ นี่อย่างนี้ skill E ก็จะเป็นคลื่นน้ำทุกคนลงไปอย่างนี้ ปึ้ง เห็นปะสวยมากเลยอะ โลก็สวย โอ้หายอะหายไปเลย แล้ว skill E ตอนล็อกมันจะมีเสียงด้วยนะทุกคน เดี๋ยวจะทำให้ดูมากเลย แต่ ping จะทำให้ดูมากแต่ ping อีกแล้ว ทำไงดีอะโอ้อยู่นิ่งๆให้หน่อยได้ปะปึ้งปึ้งเห็นปะทุกคนมันมีเสียงนะ อุ้ยมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วอ้าว โอเค โอเค โอ้กันลมทางนั้นเลยเหรอ ปึ้งปึ้ง ฆ่ามัน ถอนมัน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  slow มัน อุ้ยมันถอนแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ้งสวย เหมือนทุกคน skill สวยมาก แบบสวยมาก มันเป็นน้ำน้ำอะทุกคน Ocean Song อะเนาะสวยมาก แล้วเพลง passive อะ เพราะมากชอบมาก อยากให้ฟังมากทุกคนแต่แบบว่าเราอยู่คนเดียว เมื่อกี้น่าจะได้ฟังอยู่เนาะว่าแบบรามาก็อยู่กับเรา คือเพลง passive ดีมากอ่ะแต่วันนี้ก็ดัน ปึ้ จึก จึก สวยมากทุกคนรอมานานมาก skin ออกมาในธีม Ocean Song แล้วแบบ <gasps> feel pool party อะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นธีมแยกมาเป็นปาร์ตี้Ocean
Folks only love a reflection when it isn't theirs.
Song สวยมากทุกคน เนี่ย passive ก็จะเป็นแบบหอยสังเห็นปะ สวยมาก มาดูถ้าวับกันเต็มๆดีกว่า นี่ สวยอ่ะ
Wonderful audience. Thank you.
ปึ้ง โอ้สวยมาก แล้วก็ rune ที่ผมเอามานะครับ
Easier to hear someone else than hear yourself.
เป็น rune Dark Harvest เนาะนี่ตามนี้เลย rune ที่เอามาก็ประมาณนี้ โอ้หายแล้ว ไปไหนกัน อ่ะแล้วก็คลิกไปก่อน เออใช่ผมซื้อ skin ทองไว้เลยทุกคน คือทุกคนเป็น main อ่ะก็ต้องซื้อทุกอย่าง ก็ซื้อ skin ทองมาด้วยเดี๋ยวคลิปหน้ารีวิวแน่นอน คลิปนี้มาเล่นแบบว่า ปกติก่อน มาเล่นแบบ Ocean Song แบบปกติก่อน นะ เป็น rampage เลยเหรอ ปึ้งปึ้งปุ๊บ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  ชอบอ่ะ มีติแหละ แต่แบบโอ้มันชอบกันซีนเราอะเดี๋ยวเราเอาแบบเอาโลลมมากันเราตลอดเลย เราเป็น support ที่ดี ไม่ดี mid lane ที่ดี ไม่ต้องไปละมั้งเพื่อนฆ่ากันได้แล้ว เราก็นั่นแหละ ประวัติให้แล้ว ซึบ ชอบอ่ะ มันเป็น feel น้ำมาก ปึ้งเอาต้องกันเลยเหรอมันน่ากลัวขนาดนั้นมันต้องกันเลยเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวยมาก ตีก็ตีเป็นนี่เป็นน้ำ โบไปแล้วอ่ะ
My audience is
ถอยไหมถอยไหม ถอยเถอะ
Your belly. Move with your belly.
ถอยไหม ให้เปิดนาทีอ่ะ ให้มันโผล่หน้ามานิดนึงได้ปะ ให้เปิดนาทีมากเลย อุ้ยเวียนมาเวียนมาเวียนมา ตึงนี่อุ้ยโดนโดน ไปเลยแฟดเลยแฟดเอาเลยอ้าว
Harder to stumble on this stage.
เนี่ย
Sure does hurt.
ปึ้งนี่อุ้ย ไม่นะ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 
Thanks for listening.
ปุ๊บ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  โอเค skill ทีเดียวปึ้งย่างสวย เออ
Can't
ทำไมเรามาอยู่กันหลังบ้านกันอย่างนี้เนี่ย อ่ะเพื่อนพามไป ปึ้งปึ้ง
Out
อ้าวโอ้มาแล้วชิบหายแล้ว ไม่นะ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 อย่าเพิ่งตายไม่ละมั้ง เมื่อกี้เล่นกันในบ้านเลยคืองงมาก
Don't mistake me for my lyrics.
บุ ได้เหรอ ล็อกได้วะ อยากช่วยอยากฆ่ามันอยากฆ่ามันเลย อยากฆ่ามันจังเลยเอาไงดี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 ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยสวยสวยมากล็อกสวยมาก เออนั่นแหละ ชอบแบบความว่าเวลามันล็อกอ่ะมันจะมีเสียงแบบดนตรีให้เรารู้ว่าเราล็อกได้อะไรเงี้ยชอบมากเลย
Performance.
ถ้าพับก็สวยอีกโหย สวยจังเลย สมกับการรอคอยมากจริงไปดันไปเราดันก็ดันไปเรื่อยๆอุ๊ยโผล่มา ปึ๊บปึ้งปึ้ง
Haven't heard a soul that wasn't at least a little wrong.
ปึ๊บปึ๊ บปึ๊บ ปึ้งปึ้งแล้วฟาร์มเราแบบเคลียร์ wave ได้เร็วอ่ะ ทำให้เราแบบได้เปรียบ ปึ๊บ ดันเลย คือฟาร์มกลัวอีกแล้ว กำลังไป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  รอดไหมน่ะไม่น่ารอด เอ๊ะโดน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  สวย นี่แหละที่เราต้องการ rampage ไปแล้ว มาช่วยเพื่อนตีป้อมดีกว่า
Nobody can truly touch me.
โอ้หายไม่รู้
Not even me.
no สน no care เราดันป้อมกับเพื่อนนะ
Stage fright?
พอละ
Never heard of it. <laughs>
วอร์ดที่ยังอยู่ตลอดไปตรงนั้นน่ะเราปักตั้งแต่ต้นเกม เดี๋ยวกลับเลนไปเคลียร์ wave ก่อนแล้วค่อยกลับบ้านกัน แต่ตอนนี้แบบทรงดีอยู่นะเราแบบเราได้ kill กันต้นเกมด้วยแหละ ก็เลยมีเงิน แล้วก็ในเลนแล้วก็สู้กันได้ เรื่องราวดีๆมากเลยวันนี้
One day, the music will stop.
ไม่ใช่วันนี้ดีตาเนี้ย
Better
<laughs> วันนี้ เรื่องราวไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะแต่แบบตานี้ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆได้ไหมได้แหละ เฮ้ย เฮ้ยจะสู้ เอาไง
Love the cat spot.
เอาไง การที่การ skill แบบเนี้ยอย่าหาทำนะ
Gotta keep moving with the music.
จะมาการ skill แบบนี้ไม่ได้ คือที่ไม่ชอบอกคืออย่างเดียวคือโล่ลมนั่นแหละแค่นั้นแหละที่เหลือก็ไม่ได้อะไรมากแล้ว คือโล่ลมอ่ะน่ารำคาญมากกันทุก skill Seraphine เลยเนี่ย
Sit down and listen up.
เดี๋ยวช่วยเพื่อนเอามังกรหน่อยดีกว่า คือเสียงเอฟเฟกต์มันแบบลื่นหูดีอ่ะชอบ เสียงเอฟเฟกต์ skin นี้คือลื่นหูมาก
Come for the show, stay for the message.
<coughs> โอ้หายแล้ว ปึ้มปึ้มปึ้มนี่เคลียร์ wave ได้เร็วมากเลยโอ้ไปแล้วนะ ถ้ากลับไปไหนอยากไปอ่ะอยากไปไปดีกว่า อยากไปก็ไปเลยไม่สน
Songs start with a rhyme, some
น่าจะถือโอ
Mine starts with
อยากไปอยากไปอยากไป โอเค ได้อยู่ ถ้าไม่ในไม่ถึงไม่กี่ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนได้คิวละ กลับบ้านกันดีกว่า สวยอ่ะทุกคนดูดีท่าวับสวยมาก
Been a wonderful audience.
ความแบบมีเพลงให้ด้วยอ่ะเลิศ ใช่ลืมพูด แชมป์เบลเวตทุกคนนี่แชมป์ใหม่อ่ะนะ เข้ามาแล้วนะใครอยากมาเล่นก็มาลองเล่นได้นะทุกคน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บล็อกล็อก อย่างงี้ดิ เดี๋ยวเอาเราปิดนายให้แปะนายให้ แปะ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  ได้นะน่ะได้โอเค สวย วิธีเมืองเราดีๆมากนะเนี่ย นี่ เอฟเฟกต์มันสวยทุกคนชอบอ่ะ เสียงเอฟเฟกต์มันก็รุ้นหูด้วยไม่รู้พูดสวยไม่รู้พูดสวยจนถึงเมื่อไหร่ไม่รู้คือแบบสวยจริง นี่ขนาดเป็นแบบว่ายังแบบว่าเป็น skin ที่ไม่ใช่ skin ทองด้วยนะ โอเค ความสวย ปึ้งปึ้งโลหนามากชอบ ถึงมันจะโดนเนื้อมาแล้วก็เถอะ ล็อกขาไปดินี่ โอเค โอเค อุ้ยเขายอมแพ้แล้วว่า เนี่ยเอฟเฟกต์ ulti ก็สวยนะทุกคนนะเมื่อกี้นายบอกว่าเมื่อกี้ไม่ได้โฟกัสเอฟเฟกต์ ulti เนาะเพราะว่าแบบมัวแต่บวกอยู่แต่ก็ชนะไปได้นะทุกคนนะ สักเกมไหมอีกสักเกมไหมรู้สึกว่าแบบมันยังไม่พอว่ะ โอเคแล้วก็มาต่ออีกตาหนึ่งนะทุกคนคือตาที่แล้วมันจบเร็วไปอ่ะยังไม่หนำใจเลยมา รีวิวต้องรีวิวให้แบบหนำใจ หนักๆรีวิวหนักๆ แบบได้เล่นเยอะๆอะไรเงี้ยมา ตอนนี้เรามาใน role support ตอนที่แล้วเป็น role กลางใช่ป่ะตอนนี้ role support
Everyone's got their own muse. Mine's everyone.
สวยเหมือนเดิมเลย
That's the end of this performance.
Love มาก นะ ก็ตอนที่แล้วก็อธิบายไปแบบว่าเยอะแล้ว แต่ส่วนตัวชอบ BGM Music มากเนี่ย passive ของ Seraphine ที่เป็นเพลงอะชอบมาก
Wonder what I sound like outside my head.
ฟังดี ฟังได้เรื่อยๆอะและเราก็ยังเจอเบลเวตเหมือนเดิม ไม่สามารถทิ้งเบลเวตได้เลยนะ เจอกับทุกเกมแล้วมั้งเนี่ย จิน ฮัลโหลยังอยู่เปล่า ไอ โอเคด้านล่างเขาเป็นอันนี้ลูเซียนกับ ใครอะ กับแบรนด์ ซุปไก่สกัด จึงไปเลยค่ะคลิปไม่ต้องเล่นละปุ๊บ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 
Follow my voice.
สวยอะ อ้าว พี่จินติดภารกิจอะไรหรือเปล่า พี่จะเล่นอยู่ที่ไม่พร้อมไม่ได้นะ ขอร้องแหละ ดู คุณพี่ฮัลโหล ยังอยู่ไหม
Easier to hear someone
ถ้าไม่อยู่ลาคลิปแล้วนะ
else.
จึ๊บจึ๊บ เอฟเฟกต์สวยอะอันเนี้ย
Maybe the world's not ready for me.
ไหว
I don't mind waiting.
แล้วตัว main อะเนาะ มันก็สวยจริงอะใครว่าไม่สวยบ้าง ผมยังสวยเลยเนี่ย สวยสวยเก๋ ต่อไปเรื่อยๆนะเราเป็น support ต่อเพื่อเอาตังค์ไปเรื่อยๆ <coughs> เรา support ก็ไม่ได้มีอะไรมากทุกคนก็ ทำการเคลียร์แบบให้เพื่อนเคลียร์ creep แล้วเราก็แบบตอด poke ไปเรื่อยๆหน้าที่ของเรา คอยกันเพื่อนอะไรอย่างงี้ จึ๊บ เนี่ยเสียงเอฟเฟกต์มันดีต่อหูมากเลยอะ love มาก ใคร ปึ๊บปึ๊บ โอเค สวย ขอละข้ามเป็นหน่อยละกัน บึม
Nothing better than a good song.
นี่เพลง passive ดีมากเลยชอบชอบชอบ โอเคได้อยู่ เฮ้สวย ถือว่าเลือกได้ดีจีนถือว่าทำได้ดี แต่ชอบอันเนี้ยเห็นปะ ตรง stage ที่แบบมันจะมีน้ำออกมาด้วยอะ ชอบอะ สวย
Too quiet without sorrow.
พูดสวยกี่รอบแล้วก่อนนะตอนเนี้ย คลิปนี้คือพูดสวยกี่รอบก่อน โคตรสวยเลย มันสวยจริงอ่ะดูดีเห็นไหม stage อะไรอย่างเงี้ยสวยมาก เขาหายไปไหนไม่รู้อะ เนี่ยลูเซียน ไฮไฮ ไม่สิ่งอะไรอยู่ด้านในนั่นน่ะ
Come for the show, stay for the message.
ปึ้ง ปึ๊บปึ๊บ เอาลูเซียนทำอะไรไม่รู้ I don't know ก็ฆ่าเลยสิครับ นี่ เนี่ยตอนแบบเบิร์โลดีมาก เสียงดูอลังการมากอะเวลาเบิร์โลอะ โอเคเผาไม่หยุด มาเผาจนไหม้เกรียมแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยโรเซียนก็ยังอยู่ เมื่อกี้เน็ตไม่ดีหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ โอ้ไม่นะลิเลีย เราต้องช่วยเราต้องช่วย ในการกา skill สัก skill คงโดนสักตัว
When it isn't there.
อุ้ยสวย นี่แหละที่ต้องการ I need that ชอชามสองมาเลยสิครับ ดันได้นะเอาจริงแต่แบบไปเอามังกรกับเพื่อนก่อน <coughs> ได้เลยเดี๋ยวเอามังกรกับเพื่อนก่อน เมื่อกี้แบบความสวยมากกันสิ ปุ๊บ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 โอเค เนี่ยชอบเพลงฮอตทีมมากเลยอะ คือแบบไม่รู้จะพูดยังไงให้แบบให้รู้อะคือก็รู้ๆกันอยู่ว่าชอบขนาดไหนเนี่ยพูดไม่หยุดเลยเนี่ย อันนี้ก็พูดไม่หยุดเลยเนี่ยดูก็รู้ใช่ไหม ว่าชอบขนาดไหน โอ้ my god กำลังจะตาย เฮ้ย สวย โอเค เพื่อนยังอยู่เลย ยังอยู่เลย คุกกี้ยังอยู่เลย จินยังอยู่เลย ยังไง ยังไง ตรงนั้นยังไง ไปไม่ทันนะ โอเค ได้อยู่ ตีออก ปึงตึง โดนนะน่ะแต่แบบมันไม่ให้เข้าไปได้อะ เปิดบอลลอนเลย แต่เอาจริงนะเบลเวตแรงนะ เจอแต่ละเกมมานี่คือแบบ แรงอยู่นะ ปุ๊บปุ๊บ เนี่ยเอฟเฟกต์มันสวยอะคือไม่รู้จะอวยยังไงแล้วว่าคือมันเอาง่ายมันสวยแค่นั้นแหละไม่รู้จะอวยยังไงแล้ว แบบสวยมาก ชอบมาก กำลังไป สักครู่อาริเลียใจเย็นๆ นั่นแหละแบบนี้เอาแบบนี้ขอแบบนี้ขอแบบนี้ โอ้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  สวยนะเมื่อกี้แต่แบบ damage ไม่พอ อาริเลียเล่นอาริเลียแบบโดนป้อมยิงได้แหละมันก็เลย damage ไม่พอ ได้แหละ ไม่น่ายากเท่าไหร่ เขายอมแพ้แล้วอะ ก็ประมาณนี้สำหรับ skin อะไรนะ Ocean Song Seraphine นะ ชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะตอนนี้ให้ จินนะจินก็โอเคนะ แต่แบบเบลเวตเราดีเอาไปให้เบลเวตแล้วกัน โอเค ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย see you คลิปหน้าก็เป็น Seraphine อันนี้เนาะ skin ทองพิทิกนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายอันยอง